พอ ห่วย
ต่อไปรายการใส่เส้นนะครับ ยำนะครับ ใส่เส้นแล้วก็คน คน คน คุเล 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 ยำหอยแมลงภู่นะครับ ตอนนี้กำลังใส่เส้น ต่อไปใส่ผักนะครับ ใส่หอมหัวใหญ่นะครับ ตามด้วยถั่วนะครับ แล้วก็โคเลโคเลให้มันเข้ากันนะครับ อื้อหือ ดูน่าอร่อยมากเลย